สวัสดีครับ มาต่อกันในคลิปที่สองกันเลยนะฮะ กับการป้องกันชีวิตและทรัพย์สินนะฮะจากกระแส DC นะฮะกระแสตรงกระโดดนะครับ นี้เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับ ผมว่าการเกิดกระแส DC นั้นในคลิปที่แล้วเนี่ยเราได้พูดถึงอะไรบ้างนะครับ ปัจจุบันมีระบบที่เรียกว่า เอ เอฟ ซี ไอ นะฮะซึ่งจะเป็นระบบนะครับที่มีการทำงานนะครับ คือ เอ เอฟ ซี ไอ เป็นวงจรที่ตรวจสอบการเกิดอาร์คนะครับหรือกระแสไฟ DC กระโดดนะครับ เมื่อเกิดความผิดปกตินะฮะของกระแสไฟ DC นะครับ ระบบ อาร์ค นะครับ เอ เอฟ ซี ไอ นะฮะจะตรวจจับความถี่ของการเกิด อาร์ค นะฮะที่เกิดขึ้นกับไฟฟ้ากระแสตรงนะครับ เมื่อ เอ เอฟ ซี ไอ ตรวจเจอความผิดปกตินะฮะก็จะสั่งหยุดการทำงานทั้งหมดของอินเวอร์เตอร์นะครับเอ้าเพราะฉะนั้นแล้วนะฮะสิ่งสำคัญที่สุดนะฮะก็คือตัวอินเวอร์เตอร์ฮะนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยหากคุณติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์นะฮะต้องหาอินเวอร์เตอร์ที่มีระบบ เอ เอฟ ซี ไอ ในตัวนะครับเพื่อป้องกันปัญหานี้นะครับแต่หากใครไม่แน่ใจนะครับโทรมาสอบถามได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ สอง ศูนย์ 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 หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สาม ศูนย์ เก้า สี่ เก้า เจ็ด ศูนย์ แปด เก้า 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 นะครับแล้วอย่าลืมกดติดตามเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ฟันคัน ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับวันนี้สวัสดีครับ